So, 3, 2, 1.
Dream a journey, we are Gen1es. สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้สาวๆได้มา perform ที่ stage ของ Thailand Music Countdown ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
How do you feel of like getting to perform in Thailand Music Countdown press conference?
Wow, it's like it's the first stage that we perform our Lucky Bell with the like a formal version, and we feel so honored to be invited on this because we are in the first episode, and this is a whole new experience for us. So we feel so happy, and thank you again for inviting us, Gen1es, to like standing on Thailand Music Countdown at the first episode. Thank you.
ก็ทางน้องนะคะรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้รับโอกาสในการแสดง Lucky Bell นะคะรวมไปถึงการที่ได้แสดงอย่างเป็นทางการภายในตอนแรกของรายการ Thailand Music Countdown ด้วยค่ะ ทางน้องเองก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่ได้เข้าร่วมตัว stage ตรงนี้ค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องได้เห็นสาวๆในรายการ Music Countdown ด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ใช่
เร็วๆนี้
เลยแสดงว่าเรามีความแบบว่าเตรียมพร้อมอะไรกันแค่ไหนสำหรับ stage ในประเทศไทย
So how did you guys prepare for this first like formal performance on Thailand Music Countdown? Like, did you practice hard?
Elyn?
I think we practiced really hard this past month for our Lucky Bell performances.
Yes.
ใช่ไหม
ใช่
And
ก็พวกเราฝึกซ้อมกันหนักมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ถามด้วยว่าใช่ไหม
Stage นี้นะคะน่าจะต้องมีแบบว่าได้ collab กับศิลปินคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยพวกเราแบบว่ามีแบบแอบอยาก collab กับใครบ้างหรือเปล่า
ก็คือ so for this, like, moving forward, we might get the chance to collab with other artists. Like, so is there any artist you would like to collaborate with?
โอ้
Oh, there's so many.
So many.
Artist that I really want to collab with today is Mabel.
Yes, Mabel. We really like Pixie and Mabel.
Pixie.
Like wish later we could do a Lucky Bell challenge together, and it will be like a good ending for today.
Yes. Yeah, and also I think all of us, we wanted to like have a cooperation with other Thai girl group together.
Yes.
โอเคค่ะ ก็น้องๆก็บอกว่าจริงๆอะมีศิลปินหลายคนมากๆเลยค่ะ ที่น้องอยากที่จะเข้าร่วมนะคะ แล้วก็แบบมี stage ร่วมกันนะคะ แต่ว่าอย่างน้องติตี้เองก็mention ว่าแบบได้พบกับคุณมาเบลวันนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะภายหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะมีการทำ Lucky Bell Challenge ด้วยกันด้วยก็รอติดตามได้ค่ะ แล้วก็น้องอีหลีนะคะ ก็ลงท้ายว่าเดี๋ยวยังไงอะค่ะ เราอะอยากที่จะร่วมกับไทยเกิร์ลกรุ๊ปอีกหลาย ๆ กรุ๊ปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงรอคอยโอกาสนี้อยู่ค่ะ
เขารู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าเพิ่งเดบิวต์ไม่นานเลยแต่ว่าแฟนๆแบบตามมา support เขาแบบว่าทุกงานที่เขาไป
How you guys feel like you guys have just debuted, but there's a lot of support from the fans from like every event that you have went to?
It's like yesterday actually is the a whole month since we debuted, and in this whole month we went to like plenty of events. Like every time we can see our fans like holding our board and holding the light and to shout out our name and support us. So like this energy, like every time when we coming on the stage, it feels like
Connection with
yeah, but connection with them, and also like we wanted to share the energy to them also.
อืม
ค่ะก็สำหรับที่ผ่านมานะคะจริงๆเมื่อวานเนี้ยค่ะก็เพิ่งครบรอบ1เดือนสำหรับการเดบิวต์ของวง Gen1es เลยค่ะซึ่งน้องๆเองก็รู้สึกว่าในทุกๆอีเวนท์ที่ไปอะค่ะก็มีแฟนคลับมาร่วม support และคอยสนับสนุนเยอะมากๆค่ะเวลาที่เห็นแฟนคลับที่มาสนับสนุนแล้วถือพวกป้ายไฟแท่งไฟแสงต่างๆหรือเสียงเชียร์ที่เรียกร้องออกมาค่ะพวกน้องเองก็รู้สึกว่ารู้สึกถึงการเชื่อมต่อกันระหว่างตัวของน้องๆเองแล้วก็แฟนคลับซึ่งน้องรู้สึกดีใจมากๆค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่เขา perform อะค่ะอยากให้เขาพูดถึงเพลงที่เขาเล่นบน stage หน่อยน่าจะเป็นเพลงใหม่ของทางน้องๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะSo like you guys have performed like Lucky Bell. So could you guys please explain a little bit about Lucky Bell song?
โอเคค่ะ ก็เพลง Lucky Bell นะคะ เป็นเพลง pre-debut ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเตรียมตัวสำหรับทำเพลงเดบิวต์รวมถึงมินิอัลบั้มด้วยค่ะ และสำหรับเพลง Lucky Bell นะคะ ก็เป็นเพลงที่มีความสดใสแล้วก็จังหวะเนี่ยก็สนุกมากๆ รวมถึงความหมายเนี่ยเข้ากับพวกเรามากๆ เพราะว่าความหมายเนี่ยสื่อถึงว่าการที่พวกเราเนี่ยนะคะกำลังจะเปล่งประกายค่ะ เป็น moment ของพวกเราที่กำลังจะเฉิดฉายแล้วก็โดดเด่นมากๆค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวกำลังจะมีเพลงใหม่ที่แบบแฟนๆจะต้องได้แบบ
ใช่ค่ะ
ได้
ไม่ใช่แค่เพลงเดียวแต่ว่ามาเป็นมินิอัลบั้มเลย
มินิอัลบั้มใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ดีเอ่ย
เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะใช่ค่ะ
ก็คือเดือนนี้ได้ฟังไหม
ภายใน ยังไม่แน่ใจค่ะแต่ว่ายังบอกไม่ได้แต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะทางบ้านฝากรอติดตามผลงานของพวกเราด้วยเพราะว่าอย่างเพลง Lucky Bell ก็คือเป็นเพลง Pre-debut เท่านั้นใช่ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นเพลงเดบิวต์เลยใช่ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวให้แฟนๆนะคะรอติดตามพวกเราทีเนี้ยถ้าสมมติว่าแฟนๆอ่ะจะได้ไปเจอพวกเราที่ stage ต่างๆเนี่ยอยากให้แฟนๆเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
โอ้
So like moving forward, if you're like joining any other events, like upcoming other events, like do you have something to tell to the fans, like what they should prepare or how should they prepare their own self before they come to see us?
I think like our fans maybe just notice we have a new slogan. It's like a dream, a journey. We are Gen1es, and like the hope we wanted to share to all our fans is like we wanted to them to keep our company at the whole journey, and we wanted to like dream a new journey together.
Yeah.
So like hope them will like keep supporting with us and like keep by our side all the time.
And please stay tuned for like Genius journey, Episode because we have some big announcements for all the fans. Yes, so you guys can stay tuned on that and you guys can know what you guys can hear to see us the next time.
Yes.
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 ค่ะก็สำหรับน้องอี้หรือกันนะคะน้องก็ตอบว่าจริงๆแล้วอะค่ะทางวงเองนะคะเพิ่งได้มีสโลแกนของวงค่ะนั่นก็คือ Dream Out Journeys We Are Gen1es นะคะซึ่งตามความหมายของตัวสโลแกนนะคะก็อยากจะให้แฟนๆนะคะอยู่ร่วมกันตลอดการเดินทางของ Gen1es ค่ะอยู่คอยเป็นกำลังใจคอย support และอยู่เคียงข้างกันเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันค่ะแล้วก็น้องตีตี้เสริมว่าจริงๆแล้วอะค่ะมีทางวงเองก็จะมีรายการของวงนะคะชื่อว่า Gen1es Journey ซึ่งเดี๋ยวจะมีการปล่อยตอนใหม่เร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ในนี้จะมีการประกาศสิ่งสำคัญให้กับแฟนๆ ได้รับทราบด้วยก็อยากให้เราติดตามกันค่ะ
อ่ะสุดท้ายนะคะ อยากให้เขาแบบโชว์ร้องสดสักหนึ่งท่อนของเพลง Lucky Bell
Finally, like before we leave, like can you guys show singing live of Lucky Bell, like just shortly?
Oh, of course, like maybe like
One, two, going up, going up together.
three,
Two, one.
Going up, going up higher. It's my turn, fire burn, ready to blow. Lucky, shake it, shake it, lucky bell. Shake it, shake it, lucky bell. Shake it, shake it, lucky bell. Come in, you gonna make it bang. Shake it, shake it, lucky bell. Shake it, shake it, lucky bell. Shake it, shake it, lucky bell. Tap it, tap it, ba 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 ba.
โอเค
ขอบคุณนะคะ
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 ถ่ายรูป
Welcome to Star Society.